สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีทุกคน พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะกับรูปแบบวิดีโอแบบเนี้ย ก็วันนี้นะคะเอิร์ธก็จะมาเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปงานงานนึง น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นงานมหกรรมคอนเสิร์ตใหญ่ภาคเหนือนะคะ Classic Bigbike ใจสองล้อนะคะ ก็จะพบกับ ทีมงานเครื่องเสียงระดับประเทศเลยนะ ทีมงานBN Light and Sound แล้วก็จะพบกับ 4 วงเต็มๆนะคะ วงที่ 1 คือวง Mocha Garden วงที่ 2 คือวงธันวาราศี ธนูเนาะ วงที่ 3 วง 29 วงที่ 4 ก็จะเป็นวง Valentine Junior นะคะ ก็ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก็ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าสถานที่เขากว้างขวาง แล้วก็กางเต็นท์ได้สบายเลยนะคะ ก็จะเหมือน เป็นการต้อนรับลมหนาวละกันเนาะ ก็ บัตรราคา 150 บาท เป็นบัตรเข้างานนะคะ ราคา 150 บาท มันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าบัตรเนี่ยก็จะมีการจับรางวัลด้วย เป็นรางวัลจากหางบัตร พิเศษมากๆ น่าสนใจป่ะ ก็ งานก็จะ มีวันที่ 29 พฤศจิกายน 2557 นี้นะคะ ที่ลานมันดงช้างดีนะคะ ที่ไหนนะ ลานมันดงช้างดี ตำบลหาดกรวด อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็มันจะอยู่ที่ถนนสายเอเชีย อุตรดิตถ์พิษณุโลกอะค่ะ ทางทีมงานเนี่ยเขายินดีที่จะได้เจอกับ พี่น้องสองล้อทั่วไทยเลย แล้วก็ เฮียดอยฮายากับเฮียเด้าเชฟเฟดนอร์เทอร์ลำปางเนี่ยเขา ฝากมารับประกันความมันของงานเลยนะคะ จะบอกให้นะคะ ก็ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/ridernorthernlampang นะคะ หรือว่าโทร 090-693-6013 นะคะ เบอร์เชฟเฟดนะคะ แล้วก็ 081772700591 เบอร์เฮียดอยฮายานะคะ หรือถ้า ใครที่แบบออนในมือถือแล้วมันพิมพ์ลิงก์ยากหรือว่ากดลิงก์ยากขี้เกียจพิมพ์ลิงก์ก็กดเข้ามาที่เฟซเอิร์ธก็ได้นะคะ เอิร์ธก็พอจะให้ข้อมูลได้บ้างนะคะ หรือถ้าใคร อยากพิมพ์ก็พิมพ์มาค่ะ ลิงก์เฟซอะถ้าเป็นลิงก์เฟซเอิร์ธก็จะเป็น www.com เอ้ย www.facebook.com/earththaibiker นะคะสำหรับคนที่อยากกดติดตามเอิร์ธนะคะ หน้าตาเหยๆแบบนี้ค่ะ ก็ ขอบอกเลยนะคะ งานเนี้ยมันแน่นอนนะคะ เพราะว่า มัน ถึงกับเป็นเครื่องเสียงระดับประเทศอะ เออ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ภาคเหนือ เข้าใจป่ะ ยังไงมันก็ต้องมันจริงป่ะ เออ บอกไว้ก่อนเลยว่ามันมันจริงๆนะ เออ แล้วก็ ยังไงอะ คนที่ไม่ได้ไปอะ คนที่ไม่ได้ไปงานเนี้ย คือแบบไม่ต้องเสียใจไปนะ คือเราก็ไม่ได้บังคับอะ แต่แบบอย่าลืมฝากใจ I love you มากับคนที่มาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ ก็รับรองแน่นอนค่ะว่า งานนี้หมดเมื่อไหร่ก็มีภาพบรรยากาศงานมาฝากทุกคนแน่นอนนะคะ เออ ยังไงก็ขอฝากงานเนี้ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาว Classic Bigbike ด้วยนะคะ ก็อยากให้มาจริงๆนะ เพราะว่ามันมันแน่ๆอ่ะ เออ มันแน่ๆ เข้าใจปะ ทีมงานเครื่องเสียงระดับประเทศ ทีมงาน BN Light and Sound มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ภาคเหนือ วงตั้ง4วง มอคค่าการ์เด้นธันวาราศีธนู วาเลนไทน์จูเนียร์ 29 โห น่าสนใจป้าอยากมาป้าล่ะ เออ เอิร์ธก็ไม่รู้ว่าเอิร์ธจะได้ไปหรือเปล่านะ แต่มันก็ใกล้ใกล้ใกล้บ้านเอิร์ธนะคะ บ้านเอิร์ธอยู่อุตรดิตถ์ แต่เอิร์ธก็อยากไปนะ ยังไงเดี๋ยวเอิร์ธจะบอกอีกทีแล้วกันว่าเอิร์ธจะไปหรือเปล่า จะได้เจอกันที่งานเนาะ เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วอะ เออ อีกอย่างหนึ่ง คนที่ฟังเอิร์ธไม่ทันอะ คนที่ฟังเอิร์ธไม่รู้เรื่อง หรือว่าคิดว่าเอิร์ธพูดภาษาต่างดาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงเอิร์ธจะให้รายละเอียดงานไว้ที่ Facebook ของเอิร์ธแล้วกันนะคะ ให้ลิงก์งานเบอร์โทรศัพท์ ลิงก์ติดต่อเบอร์ติดต่อของรายละเอียดงานเนี้ยไว้ที่วิดีโอนี้แล้วกันเนาะ เอางั้นป่ะ เออ